อีสานเช้านี้ค่ะ กลับมาติดตามเกี่ยวกับเรื่องของอาราคาน้ำตาลนะคะโดยทางราชกิจจานุเบกษาไอ้ขออภัยค่ะ
ครับ
ราชกิจจานุเบกษานะคะ เพิ่นได้เผยแพร่ประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการกำหนดราคาจำหน่ายน้ำตาลทรายทั้งขายส่งและก็ขายปลีกนะคะ ควบคุมการส่งออกไปต่างประเทศโดนปีหนึ่งมีผลตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ โดยใจความนะคะก็ได้ระบุว่าให้ผู้ผลิตเนี่ยค่ะผู้ผลิตจะผู้จำหน่ายน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์นะคะในท้องที่จำหน่ายในราคาบ่สูงกว่าราคาที่กำหนดดังต่อไปนี้ค่ะ
ครับ
สำหรับราคาจำหน่ายส่งนะคะจากการส่งมอบณโรงงานทุกท้องที่ทั่วประเทศค่ะเพิ่นให้จำหน่ายน้ำตาลทรายขาวในราคาส่งกิโลกรัมละสิบเก้าบาทนะคะและการน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์กิโลกรัมละยี่สิบบาทค่ะส่วนในราคาจำหน่ายปลีกนะคะพี่โอคะเป็นราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเด้ค่ะบวกค่าแวตเข้าไปแล้ว
ครับ อืม
ในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครนะคะให้จำหน่ายน้ำตาลทรายขาวในราคากิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทและน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทค่ะ
จะได้ก็ตามแต่ครับคุณผู้ชมครับประกาศฉบับนี้นะฮะก็ยังบ่ได้บังคับใช้นะครับกับน้ำตาลทรายขาวและน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ชนิดก้อนเด้น้องแตง
ค่ะ
อ่าชนิดที่บรรจุในซองอ่าขนาดเล็กซองน้อยๆใส่ใส่กาแฟนะฮะ
น้อยๆ อืมค่ะ ค่ะ
สำหรับผสมในเครื่องดื่มซึ่งมีปริมาณอ่าต่อซองบ่เกินสิบกรัมนั่นเองนะครับแล้วก็บรรจุในภาชนะบรรจุขวดหรือกล่องหรือภาชนะที่มีลักษณะพิเศษนั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับผมก็เป็นสินค้าควบคุมนะฮะในการส่งออกในการขายปลีกขายส่งแล้วล่ะครับนะฮะมีผลนะครับตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนเป็นต้นมาแล้วนะครับนี่ก็คือราคาน้ำตาล